ฝึกฝนวิทยายุทธมากี่ปีนะ
3 เดือน
ทำว่าวมากี่ตัวแล้วประมาณ
ประมาณ30-40 ตัว
แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไร วันนี้
ไปดูว่าว
มีภาคอะไรบ้าง
ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะ สนุก
นี่
ใจลมอยาก
ใครบ้างอะ
ไม่ใช่เป็นว่าวกล่องหรือเปล่า
รู้ที่มา
ขอบคุณครับ
กีฬาสี กีฬาสีเวียนด้วย
เอาให้ตังค์ไว้ไม่น่าไม่จ่ายครับ แล้วนั่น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 
ไหนตัวสีส้มนั่นไงแล้ว
นั่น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  นั่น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 
ขึ้นสูงไหม
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรา
สูงดิ
ไม่เห็นสีส้มๆ
ก็ จะพากันไปเที่ยวที่
ยอดไม้
ลอยฟ้า
ชะอำนะคะก็คือเขามีงานเทศกาลว่าวนานาชาตินะคะ
เออจอก็เห็นแล้ว สูงกว่าซึนนี่
ขึ้นสูงมองไม่เห็น
เขาจัดตั้งแต่วันที่ 21
มองไม่เห็น
เห็นตัวใหญ่
ถึง 23 มีนานะคะแล้วเรามาเที่ยวกันในวันที่
ตัวใหญ่กว่าคนอีกอะ
23 นะคะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
ตอนนั้นนี่ก็ส้มๆขาวๆลอยฟ้าอยู่อะ
ใช่มีสีส้มกับสีขาว
พ่อ มีคอนเสิร์ตนี้ด้วยที่เขาร้องว่าอะไรว่าเธอลองฉันตกเธอลองฉันตกใจเทียบป่า
เห็นยัง
เห็นแล้ว
ไหนไหน
นอน
น่ะ
ต้นไม้บัง
ต้นไม้บัง
เพราะนี่มันเป็นลมทะเลนะตรงเนี้ย
ใช่ก็เขารู้ว่าลมจะเข้าหน้าไหนวันไหนเขารู้
นู่นไงมองไม่เห็นว่ะ
กรมอุตุ
เอ้ยนี่ไง
น่ามีตัวสีส้มอยู่
เลยแล้วกลับบ้าน
โอ้ยเขากำลังว่า โลกไปว่าอะไร
เฮ้ยนี่มันได้ภาษาอังกฤษนี่มาสุดยอดมีด
โอ้
อีโตอีโต ชาม
มาดู
งานเล่นว่าว
ว่าวอะไรนานาอะไร
ว่าวนานาชาติ
เออตอนนี้เห็นชัดด้วยเพชร
นี่เรากำลังจะเข้าพื้นที่มาแล้วเนี่ย
อุ้ยสองห้องสองห้องสองห้อง
เฮ้ยว่าวควายไว้ควายคนซื้อว่าวควายแล้ว
สองห้อง
ไหน
สองห้อง
ไหน
เนี่ยมีคนซื้อมาเนี่ย
สองห้องติดดูว่าว
เหรอ
แต่เราไม่ได้ขายมาไหนวะ
เอามา
นั่นน่ะสีชมพูน่ะ
ไหน
นั่นน่ะสองห้องติดธนูว่าวนั่นน่ะ ว่าวสามเหลี่ยมยักษ์
ไหน
นั่นน่ะ โอ้ลมบนแรงจัดอุ้ย
เออ
ถ้าจับไม่ดีหลุดไปเลยนะ ลงทะเลเลยแหละ พี่สองห้องใส่ไปมาแล้วขายดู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 
ไหนตัวสอง ขอให้จอดแล้วนนท์
ดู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 
ไม่รู้ จอดได้ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ
เสียงต้องลั่นมันแล้วนะเอออย่าบอกนะแค่แต่
เดี๋ยวผมวนกลับ ได้ครับ
ให้ดิวเดินมาพ่อไป
โอ้400
400อ๋อมี25 เล่นเผื่อเปียกก็เปียก เปียกก็เปียกใช่ไหม ไปไปไปเผื่อมีเทียงที่น่านั่ง
ต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไป ตามพ่อไป
รู้เลยใครเล่นว่าวตัวนั้น รู้หัวใจไหมดูเอาดิ แบบนั่นอะ
ไม่ต้อง สองร้อนไหม ร้อนปะ ไหวไหมเนี่ย จะพาเล่นไงลูก ไป พ่ออยู่ไหน พ่อจะพาไปทำว่าวนี่ไง
นี่แหละลูกหลานเล่นว่าวก็อย่างนี้แหละ นะ มายืนดูได้ยังไงเนี่ย โอ้
ฮะไหนว่าวแองอยู่ไหน
โดนจนได้
ตรงไหนอะ
นะเราบอกแล้ว เรามาด้วยกันก็ต้องช่วยกันหน่อย
ไหน
แต่อย่าลืมนะอย่าลืม
ตรงไหนอะ
หางอย่าลืมนะ
นู่นน่ะ
เอาไปตัดไปทำพระขมานะบอกให้รู้
โอ้
นะ ว่าแหวกนะครับภาคอีสานเลยใช้ผ้าสมัยก่อนเขาใช้ถุงปูนซีเมนต์ มาตอนหลังเขาประยุกต์ เอาใช้ผ้าเขาจะโฆษณาผ้าไหมไปด้วยในตัว
เอาประดิษฐ์เป้าครับ เอาระบายสีเหรอระบายสีนี่คือเขามี อ๋อระบายสีอย่างเดียวใช่ไหมเอาระบายอย่างเดียวครับ ประดิษฐ์ หมายเลขโทรศัพท์ไหมครับ อ๋อ 3 คน
เข้าชมใช่ไหมคะเข้าชมเป็นเข้าไป30 นาทีนะคะ
แล้วนี่ต้องทำอะไรได้บ้างครับ อันนั้นทำอะไรครับ
อันนี้คือจะพาไปเดินดูว่าวด้านใน จะไปกับพี่ไกด์ที่นั่งข้างหลัง
ไปไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ลงทะเบียนไว้อะค่ะ การ์ดเขาจะไม่ให้เข้าในบริเวณที่แบบสามารถถ่ายรูปได้เลย
เข้าไหม
ชอบไหมอยากเข้าไปดูไหม
เพราะถ้าเข้าไปได้ก็จะแบบไปถ่ายรูประยะใกล้ได้ค่ะ
เข้าครับเข้า ประดิษฐ์ว่าวครับประดิษฐ์ว่าว เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะไปไหนเธอจะไปไหน
ประดิษฐ์ว่าวไป
ไปกันเลย น้องเซียนว่าวเนี่ย เออว่าวภาคเหนือสวยอ่ะ เซียน
เวิร์กช็อปเนี่ย
หน้าเวที
แม่ไม่เขาทำอะไรอยู่
ตรงนี้หรือเปล่า
แม่ไม่เขาทำ
ทำว่าว
ไม่ใช่ที่เขาตอบด้วย
ทำอะไร
ตอบติดว่าวที่มันเป็นดอก
ฮะ
วันนี้
มึงกินนมหรือยัง
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์แม่มันด้วย
นะครับส่วนปักเป้านะ
เก่งอ่ะ
ก็เมื่อท่านได้เสียแล้วก็ดึงจุฬามาให้ได้ ดึงจุฬามาลงแดนตัวเองให้ได้ นะ ติดกลางตัวนั้นลงตัวนี้ขึ้นไปเลย
โน้ตปล่อยเหมือนพ่อ มัดไหม เอายังไม่ได้มัดหรอ
พยายามวิ่ง เพราะเราไม่ได้เล่นว่าว ในกรุงเทพนะ ว่าวเราน้อยเราต้องการให้ผู้ชมได้ชมโอ้โห บาดเจ็บสาหัสมันโขกนะปีกหัก ขากบหัก นี่นะ โอ้มันจะเหมือนกันไหม อย่า
แล้วกิจกรรมที่ เรารอคอยก็คือเวิร์กช็อป DIY การทำว่าวนะคะ
เอาทีนี้ไว้ปักเป้าขวดมันเป็นขึ้นไปลงเลย เอาโดนอีกมั้งว่าโดนอีกแล้วโบกแล้วเต็มลงแล้วเอาข้างล่างเว้ยลงมาเอาขึ้นไปใหม่เว้ยขึ้นไปใหม่เว้ยไม่ต้องลงนอนเลยเอาไปทำไมถึงนู่นล่ะ นักท่องเที่ยวตรงนู้นเยอะเอามา
น้องสองพัดลมไหมเออนั่นแหละได้ไหม ถ้าไม่ไหวให้อยู่กับแม่แอนก่อนเซียนชอบเปล่า ชอบเปล่าถามน้องที่ชอบเปล่า สองชอบเปล่า
ไอ้โน้ตเนี่ยคุยกับโน้ตไอ้โน้ตเป็นไงบ้างยอดไหม ยอดเลยนะถ้าถามแม่นี่เป็นไงบ้าง
อย่าลงมาอย่าลงมา อันตรายอันตรายมาก สาม มีแพ้ แล้วก็ ประทัด
ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขา เล่นว่าวยังไง อันนี้เป็น Exclusive ทัวร์เท่านั้นเฉพาะพวกเราเชิญเลยค่ะ
ประทัดเราว่าไปแล้ว
ป้า สี่กลุ่ม
อืม
จริงเหรอ
ฮะ
ในแค่ไอทีเดียวนะเนี่ยทำไอตั้ง5แคกเนี่ย หลุดไปเลย เล่นไม่ใช่เล่นต่ำๆด้วยเล่นสูงๆด้วย
500 ถึง 1,000
ก็ให้ถึงมือเลย
บอลล่วงแล้วมีใครนักปาบอลวะ
โอ้โห โอ้โหวิ่งได้ดู
ฮะ เดี๋ยว สองมองกล้องหน่อย โอเค
Welcome to Thailand บอกมาดิ Welcome to Thailand
ไป check photo
มาแล้ว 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 เรา
อุ้ย
มองไม่เห็นมันเคยพาจูงมือไปจีบข้างหลังมัว นะ ดาวโด่งกับจุฬามเทพอ่ะ ไงไปแอบคุยข้างหลังกันหรือไง
สนุก ไหม ชอบไหม ลมแรงไหม ไหนว่าของเราสองตัวเนี่ยเหรอ
เข้ากับฟ้า
เขาบีบแต่ใครวะ
ไม่เห็นว่าวไหมเอาปะ อยากโดนอยากโดนอยากตาก่อน อ้าวเครื่องหมดแล้ว
นี่ไงว่าวกล่อง เห็นปะ
ไม่ จะไปหมด
โน้ เครื่องไปแล้ว
ฝรั่งเศสซึ่ง เป็นผู้ที่ มีความสามารถมากในระดับโลกนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจัดมาวันสุดท้ายแล้วไฮไลท์ของเราก็กำลังจะมาแล้วเช่นกันนะคะวัตถุประสงค์ของเราเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจใน ล้วนแล้วแต่เป็นร้านที่ร้านเด็ดร้านดังนะคะของจังหวัดเพชรบุรีนั้นกว่า 40 ร้านค้าค่ะเรียกได้ว่า
ขวานบิน
อ๋อ รู้ละ
แม่ตอนคืนขึ้นมีไฟติดแวบๆนึงว้าว
เขามีว่าวไฟไงวันนี้ไม่อยาก
Because we have more than 40 booths here. All of them are the red
แม่ไม่รู้เรื่องเขาจะ
the most famous one.
มาดูใคร
สิงโต
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ รวมๆคือวันนี้ ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ทำกิจกรรมครบทุกอย่าง ทั้ง ทำว่าวแล้วก็เด็กๆได้เล่นว่าวแล้วก็ เล่นน้ำทะเลแล้วก็ ดูคอนเสิร์ตค่ะ จบภายใน1วันค่ะ ไปออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ ถึงหาดชะอำประมาณ บ่ายโมงกว่าหาที่นั่ง แล้วก็พาเดินดูว่าวก็เกือบบ่ายสอง ถือว่าวันนี้คุ้มนะคะ ได้ทำครบทุกอย่างค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
จบ